เออเพื่อนติดเป้งเอาหำออกไอ้เหี้ย
อ่ะมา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 
อ่ะพอแล้วเนาะ
ไป
เออทำไมมันเหลือแปดคนวะ
เอาเอาหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
Okay, it's childish Gambino, homegirl, drop it like the NASDAQ. Move white girls like this coke up my ass crack.
ไอ้คือ โมหนึ่งบาน
Let's
ในบ้านใน
go
อันนี้หมวดไหน knock off เหรอ
ไว้มา
นอกออฟนอกออฟ
วาดอะไรก็ได้เอาให้สวยที่สุดอะ
อ๋อ
มันเขียนซีนไงกูก็เตรียมวาดหนัง
อ๋อ อ๋อไม่มีโจทย์ไม่มี sentence แต่ให้เป็นแบบก๊อปภาพกันไปเรื่อยๆ get ละ get ละ
เออใช่แต่ว่าคนที่ก๊อปคนต่อๆไปอะเวลามันจะเร็วขึ้น
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลย
เออช้าๆช้าๆวาดช้าๆได้เชื่อกู
วาดยากที่สุด เดี๋ยวถามมัน
ไม่จำปี
เดี๋ยวถาม
เหี้ยแล้วมึงคิดสภาพคนสุดท้ายมันจะได้กี่วีวะไอ้สัตว์
เหี้ยอาจารย์อาจารย์มาเห็นพวกเราตอน
เอออาจารย์ต้องภูมิใจเหี้ยอย่าดูขำไอ้คนวาดคนแรกมันขำกูว่าชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เสียงหัวเราะก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังพินาศเลย
กูอยากรู้จริงๆเลยโจทย์กูจะเป็นยังไงนะ
เออนี่เสร็จละ
โทรศัพท์เข้าแล้วโทรศัพท์
เหี้ยกูยังวาดไม่เสร็จเลยลืมลืมขีดนี้ไปไม่ได้โอ้โหไอ้สัตว์ไม่ใช่ท่านตัดสิน
จะไม่ทันแล้วนะคะ
บอกเลยว่าเนียบ
เดี๋ยวว่ะไอ้ที่ลูกค้าพูดไทยหาย
งานกลั่น What the fuck
โอ้
อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
เหี้ยแล้วแล้วเราต้อง
วาดยังไงอะ
เราเราต้องจำ
Holy shit What the
โจทย์นั้นด้วยเหรอ
จำ
fuck
ไอ้เหี้ย
โอ้เวลาเดินเร็วอยู่นะเนี่ย
วาดอย่างยากโอ้โหไม่เวลาไม่เนี่ยแม่งดูเล็บก็มาแล้ว
กี่เส้นวะ
กูบอกเลยอันนี้กูวาดดีกว่าต้นฉบับอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงพูดขนาดนี้ต้นฉบับกำหมัดแล้วนะไอ้สัส
<laughs>
มาขนาดนี้
มาแล้ว
คนใช้โทรศัพท์ก็งี้แหละ
ว่าในคอมมันยังไม่ได้บอกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนวันโทรศัพท์เหมือนเดิม
Yes I'm done เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรก็เฮ้ยอันนี้
เหี้ยเวลาเดินเร็วยังวะ
หายแล้ว
อ้าวจบแล้วไอ้เหี้ยแตกไอ้สัส
แตกแล้ว
ถ้างานใครขาดขาดหายหายก็นั่นแหละรู้กัน โห
อี
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่จริงเหรอเพื่อน
ไม่มัน
เหี้ยเวลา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 
จินตนาการ
เอ้ยไม่ดิ แล้วก็ลงสีตรงนี้
เหี้ยไม่ทันแน่เลย
แล้วก็ต้นไม้สีเทา โอ้โหไอ้สัสใครสรรหาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โหเร็วจังวะ โอ้ยยังวาดไม่เสร็จเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้
อะไรวะเนี่ย
เข้กูจะว่ายังไงให้มันได้เท่ามึงวะ
เวลาเวลาไป
ไม่ว่าหรือ
จริงๆกูควรวาดไฟก่อนนะไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ย
ลืมลืมลืม
แป๊บเดียวจะหมดแล้วเหรอวะ
ลืม
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เป๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เอาไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
ดูว่าไม่วาดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ยแม่งไม่ทันไอ้เหี้ยเวลาแม่งลดลงเรื่อยๆเลยนี่หว่ากูนึกว่ามันจะแบบ
เอาสีแดงมา อันนี้เป็น โลกอ่ะโลกก็เอา
เนี่ยไงต่อวะไอ้สัตว์
เอาสีฟ้าปึ๊บฟ้าเสร็จเอาเขียวมาแต้มแต้มหน่อย
เขาบีบงานมาให้ผมอย่างเงี้ยผมไม่ผิด
เอามา
เขาบีบงานผมมาอย่างนี้
เนี่ยเขาบีบมาอย่างเงี้ยกูก็ตามบีบ
กูตามบีบเป๊ะเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน
กูก็ตามบีบ What the fuck
บีบมึงเหี้ยมาก
มีพระจันทร์ไม่ใช่พระจันทร์ไอ้เหี้ยมีพระอาทิตย์ แล้วก็มีกำแพงกำแพงอ๋อไอ้เหี้ยจริงๆมันมีแบบสีทึบนี่หว่าไอ้สัส
โอ้เร็วเร็วเร็ว
คนอยู่ข้างๆกำแพง วิ่ เหี้ยโคตรโง่เลยสัส ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ทันไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตามบีบไอ้สัตว์
สามกีบเหรอ
ตามบีบ
เหี้ยอะไรกูวาดตาม
ตามรอยเท้าบีบ เหี้ยแล้วเวลาไม่อย่างเร็วชิบหายแล้ว ยังไม่ทันแน่เลย
เพมันลืมเพมันเลือกรูปสวยในสัตว์คนหลังๆที่เหี้ยมาก
ไม่ทันไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะแม่งเอ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์บีบมึง
ไม่ทันนะ
มันต้องมีดาบสองอันใช่ไหม มีดาบสองอันไอ้เหี้ยเวลาไม่ทันแล้ว เมาส์กูควบคุมลำบากลำบากอ่ามาแล้วกี่คนวะเนี่ยเก้าคน <laughs> พัฒนาการ
กูว่าแล้วที่มาที่มามันมาจากนี่นี่เอง
ทำไมกูไม่คุ้นแฮมทาโร่เฮียนี่เลยวะ
ถือว่าตรง ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
อะไรเนี่ย
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วภาษาอังกฤษอ๋อ
Okay, it's childish Gambino, homegirl, drop it like the NASDAQ.
ใช่ไหม
Move white girls like this coke up my ass crack. Move black girls, cause man, fuck it, I'll do.
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมไอ้จอน
มันเป็นอันอันนี้นี่เอง
สาม
ไอ้เหี้ย
สามกีบ
แม่งกลายเป็นสามกีบไอ้สัตว์อยู่ดีก็เปลี่ยนฝั่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจากสนิมเป็นสามกีบได้ไงวะไอ้เหี้ย
เปลี่ยนฝั่งเฉยเลยไอ้เหี้ยสามกีบโอ้ยสีส้มด้วย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นควายส้มเฉย
ก้าวไกลก้าวไกล กูอยากรู้ว่าอ้ำเริ่มมาจากอะไรอ๋อ
อ๋อ
เอ
เหี้ย
โอ้
กูรู้เลยตอนจบแม่ง
กูว่าแล้ว
ดาวค่อยๆลดลงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะค่อย
ถังสีก็มีไม่ใช้
ดีเดียวดีเทลมันจะค่อยๆน้อยลงเว้ย
อ๋อกูรู้
ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วไอ้
ค่อยๆน้อยลง
มันจะมีเหี้ยอะไรสามวงไงสัตว์กูจำได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ย โคตรง่ายเลยไอ้สัตว์
ก็บอกไม่อ่านว่าคืออะไร
พระอาทิตย์
ไอ้เหี้ยดวงอาทิตย์หายไปไหนวะ
พระอาทิตย์สีเขียวพระอาทิตย์
เดี๋ยวมันคือเหี้ยอะไร
The Green Planet
ดวง อาทิตย์หายเฉย
เริ่มหายเริ่มหายไปทีละสี
ไอ้เหี้ย
ดูฝีมือกูกูตั้งใจวาดอย่างเต็มที่ได้แค่นี้แหละ
ไม่ทำไมกูไม่คุ้นมันมีวะไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยอันนี้กูคุ้นอยู่อันนี้กูคุ้นอยู่กูกูได้เออใช่อันนี้
ทำไมกูไม่คุ้นมันมีวะ ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่คุ้นเลยวะทำไมกูไม่เคยเห็นเต่าเห็นปลาเลยวะที่ผ่านมา
เอ้ยกูตกปลาไปสิบสองตัวเลย
ที่ผ่านแล้ว
<laughs>
ไอ้อันนี้ยังพอดูออกอยู่ยังพอดูออกอยู่
ตัวข้าเนี่ยอะไรวะ
ยังพอดูออกอยู่ว่าเป็นเต่าเอ๊ะทำไมกูไม่เห็นเต่าเลยวะไอ้ทำไมกูไม่เห็นเต่าเลยวะ
เต่าวะ
มันเป็นผ้าที่ใคร
ที่ผ่านมา
มันจะเห็นได้ไงวะ
วะ
สภาพ
ทำไมกูไม่เห็น
สีแดงมาจากไหน
เหี้ยมัน
หางเงือก
ไอ้เหี้ย
เอาอยู่รอด
กลายเป็นเต่ามองฟ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นดาวหางเลย
กลายเป็นเต่า
กูว่าไอ้เหี้ยกูกลายเป็นดาวหางกูไม่ได้เป็นดาวหางไอ้เหี้ยจะตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมกูไม่เห็นเต่าเลย
ทำไมเต่าเป็นสภาพแล้วเป็นดาวตก
แต่ต่อ ดาวหาง
ผมแม่งกลายเป็นดาวหางเฉยเลยสัส
What the fuck
อ้ำปิดไมค์ปะเนี่ยอ้ำ
ลูกพี่กูลงสีไม่ทันไอ้เหี้ย
เออเกมมึงวาดยากมากเลยไอ้เหี้ยว่าไง
<laughs> แล้วมันก็เอาสีเขียวมาลง
ว่ายังไงวะเฮ้ยแต่ทุกคนรู้ทุก
ไอ้เหี้ยดูออก
เนี่ย
คนรู้
ไอ้เหี้ยนี่วาดโคตรดี
ทุกคนรู้ทุกคนรู้
ไอ้เหี้ยนี่วาดโคตรดี
ไอ้ที่วาดสวยที่วาดสวย
กูไม่รู้กูจำไม่ได้ว่ากูวาดนะอันนี้เนี่ย
กลัวแปลกๆกูกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
แต่นี่ติดกูแปลกๆแต่นี่ติดกูเกิน
ที่เลย
ไป
ตัวเหี้ยอะไรวะ
แต่นี่ติดกูเกินไปมันกลายเป็นตัวบีเลย
เหี้ยตัวอะไรวะ
อยู่ๆ
ไอ้สีวะ
ทีวีไอ้เหี้ยไม่กลายเป็นเวิร์กพอยต์แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่กลายเป็นเสาอากาศอย่างเต็มตัวไอ้เหี้ยชนิดอื่นมัน
เรื่องวิวัฒนาการ
วิวัฒนาการที่
ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เลื่อนลงมาวิวัฒนาการสัตว์วีอีโว
ชนิดอื่นน่าจะโดน
คาดคาดหวังโมเดลมากเลยเนี่ย
ตาย
ไอ้เหี้ยโม่โม่ว่าโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อมึงนี่เอง
มีด้วยเหรอวะ
มึงนี่เอง
มี
ทำไมกู
ต้นแบบ
ด้วยเหรอ
ไม่คุ้น
มึงนี่เอง
ทำไมกูไม่คุ้นวะ
กูรู้ละ กูรู้ละจุดจบ
อ๋อ อ๋อ
กูรู้ละจุดจบ
อ๋อกูกูพอจะนึกออกแล้ว
อ๋อ
กูพอจะเดา
ไอ้ต้นไม้เหี้ยนี่เอง
เริ่มเริ่มเริ่มแปลสภาพ
มันจะ
เริ่มแปลสภาพ
ค่อยๆแปลงร่างไปเรื่อย
ต้นไม้เหี้ยนี่นี่เอง
เดี๋ยวคนคนอ่ะ
ๆไอ้ต้นไม้มาจากไหนวะไอ้สัส
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ควยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ยังมีการเติมดาวด้วยครับ
มีดับโอ้โหไอ้สัส
โอ้กูรู้แล้วอะไร
กลุ่มก้อนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
กูมองกูมองดอกไม้กำลังโดนรดน้ำอยู่กูมองเป็นดอกไม้โดนรดน้ำ
โอ้โหจากอะไรวะ
อยากภูเขา
วิว
เสาไฟฟ้าไป
อันนี้ไม่เหมือนดอกไม้แล้วสัตว์
จากบ้านเทเลทับบี้กูไอ้เหี้ย
มาดีเลย
เมื่อเทพี่เป็นดอกไม้
ใส่ detail เข้าไปให้หมดดิ
เฮ้ยยัดเข้
กีตาร์เอ้ยทำไมกูไม่เคยวาดกีตาร์ไว้
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอวะ
เอ้ยทำไมกูไม่เคยเจอกีตาร์
ทำไมทำไมกูไม่เคยวาดกีตาร์
เออ
กีตาร์มันวาดเบสนี่หว่าเบสแล้วมึงเพิ่มสายมาให้ทำไมวะ
กูเริ่ม
ดาวตกไอ้
อ๋อ กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กูลบ
กูรู้แล้ว
กูลบ ทำไมเปลี่ยนตรงนี้
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
<laughs>
แม่งกลายเป็น
จบตรงนี้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยากเห็น
จากเบสแม่งกลายเป็นอุกกาบาตไอ้เหี้ยจากเบสกลายเป็นอุกกาบาตได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เป็นสัตว์ประหลาด
โอ้โห
มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่น่ากลัวด้วยแบบนี้
<sighs> กูไม่มีแรงจะขำแล้วไอ้เหี้ย
คิดสร้างใจล่าง
โอ้ดาวตกไอ้สัส
I'm on the next level
วาดอะไรแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ เอ้ยอันนี้อันนี้โอเคอยู่นี่อันนี้น่าจะไม่หลุดบีบมากนะ
อันนี้
แต่แรกอ่ะ
มันกลายไปเป็นอะไรวะ
อันนี้คืออะไรวะ
มันกลายไปเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ย กู
On the next
เอ้ย
จำได้แล้วกูจำได้แล้ว
level
กูเริ่มคุ้นๆละ
กูจำได้ นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
เริ่มเริ่มหลุดบีบ
เริ่มนี้นี่เองไอ้เหี้ย
นี่ไง
โอเคกูเก็ตแล้ว
อ๋อ รู้แล้ว
กูรู้แล้ว
เริ่มหลุดบีบ
ไอ้เหี้ย อยู่อยู่ดีๆกลายมาเป็นคนข้างกำแพงไอ้เหี้ย
แล้วแบบ
What
ต่อยชนะกันแล้ว ไง
On the next level
เหี้ย
เล่นบัลเล่
next level สุดสัตว์อะไอ้เหี้ยคุยวาดไม่ทัน
หวยด้วย ได้อยู่
โอ้เหนื่อย เหนื่อย
เฮ้ยมึงนี่เองมึงนี่เองไอ้สัตว์
โอ้โห กินสมองอะ
มึงนี่เอง กูได้วาดต่อ
มันกลายไปเป็นอะไรวะ
ตอนแรกตอนแรกอะกูจะวาดเป็น
เรื่อง กลายเป็นอะไร
กูจะวาดเป็นฟลามิงโก้เว้ยเหี้ยกูได้เป็นกูออกไปกูแล้ว
กูจำไม่ได้วะไอ้เหี้ย
แม่ง
มัน
บีบแม่งไม่มีสาว
มันเป็นอะไรวะ
อ๋อกูรู้แล้ว
บีบแม่งหลุดไปแล้วไอ้เหี้ย
เป็นอ๋อโอเคกู
มันเหลือโคตร
get ละไอ้เหี้ยกู get ละไอ้สัตว์
โอ้ไปไรเหี้ย
ตอน
กู get ละ
ยอมยกโอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยซอมบี้กลายเป็นหรือวะไอ้เหี้ย
ซอมบี้
ทำไมซอมบี้กลายเป็นคนสีขาววะ
กลายเป็นไอ้เด็กถือดาบ
หน้านิ่งทุกตัวด้วยนะคือ ทำไม มึงไม่หลุดหน้านิ่งวะ
What the fuck เหี้ย
ตรง
หลุดดีใช่ไหม
ตรงตรงที่มันไม่หลุดไอ้ไอ้ตรงที่มันไม่ควรหลุดเสือกหลุดไอ้ตรงที่แม่งควรจะหลุดแม่งไม่หลุดมึงดูหน้าหน้านิ่งดิ
ไอ้เหี้ย
นิ่งทุกตัว
ถ้าบอกว่าเป็นซอมบี้แล้วหายไม่ได้ไว้เป็นซอมบี้มันกลายเป็นคนถือดาบไม่รู้
แม่ง
อ๋อ
คือกูแบบ
ก่อนเป็นซอมบี้แม่งเป็นอัศวินมาก่อน
ยัง เริ่ม
ไม่เห็นซอมบี้แบบนี้อีกแล้วเว้ยกูจะเห็นซอมบี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ไงที่กูบอกว่ากูวาดดีกว่าต้นฉบับไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้บ้องใช่ไหมเอ้ยนี่กูดูเรื่อง
อ๋อ
กูว่าต่อไม่ใช่
นี่รู้เรื่องอยู่
ในสารระบบกูไม่เห็นมีกล้องเลยวะ
อ๋อ
นี่แม่งมาหลุดที่กูแน่เลยไอ้ว่า แม่งหลุดที่กูแน่
ไอ้เหี้ยแปลกๆกูแปลกๆแล้ว
ว่าแล้ว กูว่าแล้ว
แม่งมาหลุดที่กูแน่เลยไอ้เหี้ย
กูแปลกๆแล้ว
นึกว่าคนเต้นอะไรไม่รู้สักอย่าง
<chuckles> สี่ดาวด้วยนะ สี่ดาว อะไรวะเนี่ย
ไม่หลุดที่กูแน่กว่าแล้ว
แล้วก็ไม่หลุดสี่ดาวด้วย
คือแล้วคน
เอานี่ไง
<chuckles>
เริ่มต้นจากติดยาไงติดกัญชาไง
อ๋อ
อ๋อลอย
แล้วเลิกไหม
อันนี้มึงลอยแล้ว
เลิก
ลอย
อันนี้มึง get high แล้วโอ้โห
ยิ้มด้วย
เนี่ยเห็นไหมเลิกแล้วสุดท้ายเป็นไรมีความ
ยิ้มด้วย
มี
สุขไอ้สัส
มีความสุข ไอ้สัตว์ก็ถือว่าไม่หลุดธีม
ดาววันแรกที่สีดาวอันที่สองที่สาม
<chuckles>
ไม่จบมาเป็นสีได้ไง
เหี้ย
โอ้คืออะไร
นอนเลย
<sighs> นอนดีกว่า กูไปแล้ว
แบบไปแยกย้าย
แถมแถมแถม
กูไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<sighs> บายบาย
พอมากเลย
ไปฮะ เจอกันวันหลัง โอ้ หมดแรงแล้วตอนนี้ ไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้ว <chuckles> บายบาย เจอกันครับ